มาใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็มาตักปุ๋ย ตักกากน้ำปลาใส่ นี่นะครับ ใส่กระสอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็ยังใส่ปุ๋ยต้นไม้อย่างเช่นเดิมนะครับ ด้วย กากน้ำปลานะครับ อันนี้ค่อนข้างเกลือจะเยอะนะครับ ให้ FC ดูเนาะ ให้ดูนะครับเนี่ยครับคือ เนี่ยจะเห็นเม็ดเกลือขาวๆนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ เป็นเม็ดเกลือนะครับ อันนี้มาจาก ชลบุรีนะครับหนองปือนะครับเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะมีเม็ดเกลือเยอะนี่อย่างนี้นะครับคล้ายๆกระจกเนาะมันใสๆโดนแสงแดดแล้วจะเงาๆนะครับเนี่ยนะครับ ก็อันนี้มาจากหนองปือนะครับ ก็ จะตักใส่กระสอบถุงปุ๋ย แบบนี้นะครับกระสอบอาหารกุ้งนะครับอย่างนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ผมจะเอาไปใส่ที่โคนนะครับ ใส่ที่โคนก็ห่างต้นประมาณสัก 2-3 เมตรประมาณนี้นะครับ ผมจะฝัง เอาไว้นะครับทั้งสองก็คือห่างต้นเนี่ยก็ประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับ แต่คู่นี้มีกองกากน้ำปลาแล้วผมจะไม่ใส่นะครับ จะมาใส่เป็นคู่นี้เลยนะครับ อย่างเช่น อย่างนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปแล้วเนาะนะครับแล้วผมก็เอา หญ้าทับไว้นะครับเนี่ยนะครับ ก็คืออันนี้เป็นกากน้ำปลานะครับแล้วผมก็เจาะรูนะครับที่เห็นสีดำๆนี่คือรูเขาเจาะรูไว้นะครับ แล้วก็คว่ำ แล้วก็ เหยียบแบนๆแล้วก็คว่ำเอาไว้นะครับ แล้วก็ข้างบนเหมือนกันนะครับ ผมก็เจาะรูเอาไว้นะครับ อย่างนี้ ก็เวลาฝนตกมาก็ให้เขาค่อยๆซึมไปนะครับ ต้นไม้ต้นโตนะครับต้นมันสูงใหญ่ครับประมาณนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ คือทำไมผมถึงเอาเกลือใส่เนี่ยครับให้ FC ดูถุงปุ๋ยนี่นะครับถุงปุ๋ยเนาะแต่ก่อนผมซื้อเกลือนะครับ มาใส่ กกน้ำเค็มอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับแต่ก่อนผมยังบางครั้งก็ไม่ได้ใช้น้ำเค็มเนาะนะครับ ผมก็เอา กระสอบ เกลือมาวางไว้อย่างนี้ประมาณสัก 5-6 กระสอบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณปีหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็ ทำ คือฝนตกมามันก็ซึมไปละลายไปนะครับ อันนี้ เป็นกระสอบ เกลือนะครับแต่ก่อนเป็นกระสอบเกลือเนี่ยนะครับ ผมจะวางไว้อย่างนี้นะครับ พอเกลือมันซึมลงไปเนี่ยฝนตกมากระสอบมันซึมไปเนาะแล้วก็ ซึมไปตามโคลนเนี่ยนะครับมันทำให้ต้นปาล์มต้นนี้มัน คือมันมีลูกที่ มันมีลูกใหญ่นะครับแล้วก็เบ่งออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ คล้ายๆแบบนี้เนาะเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนต้นอื่นนะครับคือมันเห็นความแตกต่างได้ว่าไอ้ต้นที่ผมเอาเกลือวางเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเนาะ ไอ้ต้นที่ผมเอาเกลือวางเนี่ยมันมีลูกแล้วก็ลูกมันเป่งแล้วก็มันใหญ่กว่านะครับแต่ส่วนไอ้ดอกชมพู่นี่ก็มีปกติอยู่แล้วเนาะนี่นะครับ มาดูต้นนี้เนาะต้นนี้ที่ไม่ได้เอาเกลือวางนะครับเนี่ยนะครับดูคือก็ตามสภาพมันนะครับตามที่ผมใส่ปุ๋ยไว้เนี่ยแค่นี้นะครับเนี่ย มันก็มีลูกนะครับแต่ลูกมันไม่ใหญ่ไม่โตเท่า ไอ้ต้นที่ผมเอาเกลือวางไว้นะครับ ต้นนี้ ก็มาดูต้นนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับก็คือลูกมันไม่ใหญ่นะครับเห็นเนาะ ย้อนแสงนะครับมาเนี่ยนะครับ มันก็มีลูกนะครับแต่ลูกมันไม่ใหญ่นะครับ ซึ่ง ผมอยากรู้นะครับผมอยากรู้ผมก็เลย เอาเกลือนะครับเกลือที่ผมซื้อมาจากร้านขายอาหารบ่อกุ้งเนี่ยนะครับขายอุปกรณ์บ่อกุ้งเนาะมาวางเอาไว้แล้วก็ มันทำให้รู้นะครับว่าเกลือพวกนี้มันมีผลกับต้นไม้เหล่านี้นะครับ มันมีผลกับต้นปาล์มนะครับเพราะว่าเมื่อเกลือซึมลงไปเนี่ยต้นไม้เขาดูดไปใช้นะครับมันอาจจะเป็นเกลือเฉยๆนะครับมันไม่ใช่กากน้ำปลาอย่างนี้ครับกากน้ำปลาอย่างนี้มันมีเนื้อผสมด้วยนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ มันจะมีเนื้อผสมด้วยนะครับ มันมีเนื้อเศษปลาเล็กๆผสมด้วยเนาะแต่ว่า อันเนี้ยมันเป็นเกลือเยอะนะครับ FC ทุกท่านนะครับอันเนี้ย มาจาก หนองปือเนี่ยมันค่อนข้างเกลือเยอะนะครับเพราะว่า ไอ้คนขับรถนะครับเขาเลือกมาให้ผมเองนะครับผมต้องการเอามาทำน้ำกุ้งก็เลยสั่งเกลือมาเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าผมเอามาจากโรงงานทิพรสเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะครับมันจะมีเนื้อเยอะนะครับเนื้อปลาเยอะนะครับ ซึ่งเนื้อปลานี่เป็นประโยชน์กับต้นไม้นะครับก็คือปุ๋ยนะครับก็เป็นปุ๋ยอย่างหนึ่งเนาะนะครับก็ เนี่ยนะครับให้เห็นว่านะครับว่าต้นไม้เนี่ยนะครับคือไอ้ต้นปาล์มตระกูลมะพร้าวเนาะมันก็คล้ายๆกันนะครับ ว่าเอาเกลือมาใส่โคนแล้วมันมีผลนะครับมันมีผลเนาะนะครับ ก็อย่างต้นนี้นะครับผมก็ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับห่างต้นวันสักเมตรกว่าเกือบ2 เมตรเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็เอาหญ้าทับไว้นะครับในริมนี้เขามีแต่รากนะครับเนี่ยเนาะ รากที่ผมขุดมาโดนนะครับรากที่เขาหากินอยู่นะครับเนี่ยจะเป็นรากแบบนี้นะครับเนี่ย มันอยู่ใต้ ใบแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ งัดแล้วก็แซะออกไปเอาใบเขาออกไปแล้วก็มาขุดหลุมฝังเกลือไว้แบบนี้นะครับก็ตรงนู้นด้วยนะครับก็ ทุกๆต้นไปนะครับเนี่ยนะครับผมพยายามเอาใส่ต้นไม้เอาไว้ให้เยอะนะครับ สั่งกากน้ำปลานี้มาใส่โคนต้นไม้ไว้นะครับ ก็คือ ก็ใส่ปุ๋ยนี่แหละครับนะครับแต่ว่าให้เขาค่อยๆกินไปนะครับแล้วแต่ เวลาฝนตกมาแล้วก็ให้ถุงปุ๋ยกระสอบอาหารกุ้งเนี่ยให้มันละลายไปนะครับ ฝนตกซึมมาแล้วก็ผมเจาะรูไว้นะครับเนี่ยผมเจาะรูไว้นะครับ ให้เขาค่อยๆซึมไปค่อยๆกินไปก็กระสอบปุ๋ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้รากเขาค่อยๆกินไปนะครับ ก็นี่แหละครับเป็นการใส่ปุ๋ยอย่างหนึ่งนะครับ มันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับมันไม่เหมือนอาหาร มันไม่เหมือนปุ๋ยที่เราซื้อมาใส่นะครับเป็นปุ๋ยสูตรแท้ๆของเขานะครับมันไม่เหมือนปุ๋ยเคมีเนาะนี่มันเป็นปุ๋ยแบบ กึ่งเกลือกึ่งซาก ปลาเล็กๆนะครับ ไม่มีหนูดอกแดงตัวมังกรก็ไม่มีลูก ฮะ ก็ กองปาล์มเนี่ยกองทางปาล์มกองนี้นะครับมันก็อยู่ตรง ขายมดแดงนี่เนาะนะครับแล้วก็ ให้ FC ดูนะครับเนี่ยนะครับ รอบๆนะครับตรงนี้ของผมมีปาล์ม4แถวนะครับมันเป็นหลอดน้ำอยู่นะครับแล้วนุ่นคันนุ่นบ่อนะครับ อย่างนี้นะครับ มาดูนะครับตรงนี้ มันเป็นกองทางปาล์มนะครับแล้วก็ให้ FC ดูเนาะ อันนี้คือรากที่เขาหากินนะครับเนี่ยนะครับ นี่คือรากเขานะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเนาะตรงนี้เป็นกอง ทางปาล์มอยู่นะครับเนี่ยนะกองเนี้ยนะครับเนี่ยกองเนี้ยเนาะนะครับเนี่ยดูนะครับ คือน้ำมันไหลมาตกแล้วก็เนี่ยเป็นรากนี่คือรากปาล์มนะครับไม่ได้รากหญ้านะครับเนี่ย นะครับผมก็ จะเอากระสอบ อาหารกุ้งที่ใส่ กากน้ำปลาครับมาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูแล้วก็เจาะรูทั้งสองด้านแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาทางปาล์มเขาเนี่ยกบเอาไว้ทางปาล์มนี่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับ FC ทุกท่านเนาะนะครับเนี่ย ผมให้ดูนะครับเวลาเขาเปื่อยเขาหมดอายุแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับให้ FC ดูเนี่ยเนาะนะครับดูนะครับเนี่ย มันไม่มีอะไรนะครับคือ ถ้ามีแมคโครหรือมีรถไถเนี่ยเกตดันได้เลยสบายนะครับเนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับดูนะครับ จากทางปาล์มแบบนี้เนาะเนี่ยนะครับ ทางใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผ่านไปปีครึ่งปีแล้วมันก็ฝ่อไม่มีเหมือนก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนก็เป็นฟองน้ำนะครับให้ FC ดูเนาะเนี่ยนะครับ เหมือนก็ทำมะพร้าวที่บ้านท่านก็ไม่ต่างกันเนี่ยครับเนาะเป็นปุยๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับแล้วก็กองอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มันมีความชื้นเนาะปุ๋ยมันก็จะใส่แถวนี้ด้วยนะครับปุ๋ยเคมีนะครับเนี่ยแถวเนี้ยนะครับ ก็มาดูกันเลยเนาะนะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะวางแล้วก็เหยียบให้แบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ เหล็กที่แทงลูกปาล์มอย่างเงี้ยนะครับ เจาะรู ผมจะเจาะรูอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเจาะรูอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อ ให้ กากน้ำปลาฝนตกแล้วให้มันซึม ค่อยๆซึมมานะครับแล้วก็ต้นไม้ก็จะค่อยๆค่อยๆดูดซึมกินไปนะครับไม่ได้ให้ทีเดียวนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับเอาไว้ นี่คือกระสอบอาหารกุ้งนะครับ เจาะรูแบบนี้นะครับ นะครับผมก็จะเจาะรูทั่วๆไปนะครับ เพื่อให้กากน้ำปลาเขาซึมนะครับ เขาซึมลงไปที่ดินนะครับ ต้นไม้ก็จะค่อยๆกินไปไม่ได้กินทีเดียวนะครับ กว่าถุงปุ๋ยนี่จะเปื่อยก็น่าจะประมาณสักปีครึ่งนะครับปีครึ่งหรือ2ปีนะครับ บางลูกก็อาจจะถึง3ปีนะครับถ้าเกิดดินชื้นเนาะแต่ว่าถุงปุ๋ยเหล่านี้ มันจะหมดอายุเร็วนะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะจับมาวางตรงนี้เนี่ยนะครับ มาวางตรงดินชื้นๆตรงรากปาล์มนี่นะครับ นี่ ไอ้เจ้ามดแดงนี่นะครับพอถึง ผมเจาะรูด้านหนึ่งแล้วนะครับไอ้มดแดงเดินผ่านกล้อง หาอะไรเขาจะหาหนูหามังกรอะไรสักอย่างดูมองดูบนต้นไม้ดินะครับ แล้วผมก็ด้านนู้นเจาะรูไปแล้วนะครับจับวางแล้วนะครับผมก็เหยียบแล้วนะครับนี่เนาะ แล้วก็จะเจาะรูเหมือนกันแบบนี้นะครับ เจาะรูเหมือนกันนะครับทั้งสองด้านนะครับเพื่อให้ กากน้ำปลาเนี่ย ให้น้ำเขาซึมไปก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะมีน้ำอยู่นะครับในตัวกากน้ำปลานี่มันจะมีน้ำอยู่ในถุงปุ๋ยนี่อยู่นะครับ ผมก็จะเจาะแบบนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ เรียบร้อยนี่นะครับ เสร็จแล้วผมก็ จะใช้น้ำกระแป๋งอย่างเงี้ยนะครับราดนะครับ นี่นะครับ ราดไปที่กากน้ำปลาเนาะถุงปุ๋ยเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอา ทางของเขากบนะครับ อย่างนี้นะครับผมก็จะเขี่ยกบกลับมาเหมือนเดิมเนาะเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็รู้แล้วว่ากองปุ๋ยนะครับ ผมก็จะเขี่ยทางเขาเนี่ยมากบนะครับ กบเอาไว้นะครับเพราะว่า ทางปาล์มเหล่านี้มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตามยางรถก็ไม่รั่วนะครับเพราะว่าเขาเปื่อยหมดแล้วเนี่ยนะครับมากบไว้แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวฝนตกลงมานะครับเขาก็จะซึมลงไปเองนะครับเนี่ยนะครับคือ ผมจะใส่ กากน้ำปลาแบบนี้นะครับทั้งปีนะครับถ้าหมดแล้วนี่ ต่อไปนะครับผมจะไปสั่งที่ โรงงานทิพรสนะครับ เพราะโรงงานทิพรสนี่กากน้ำปลาเขาจะมีเนื้อเยอะนะครับ เนื้อนี่บางที มดคันไฟหรือมดตะนอยนะครับเขาหามเนื้อกันไปกินบนรังก็มีนะครับเนื้อกากน้ำปลาเล็กๆนะครับเนื้อเศษปลาเล็กๆเนาะนะครับ อันนี้ค่อนข้างมีเกลือเยอะนะครับให้ FC ดูเนาะ เนี่ยนะครับ อันนี้ฝนตกแล้วเขา เหลือแต่เกลือแล้วนี่นะครับเนี่ย เนี่ยเนาะเนี่ยคือ เกลือค่อนข้างเยอะนะครับเกลือเยอะมากนะครับแล้วก็เนื้อน้อยเนาะเพราะว่า ผมบอกว่าผมเอามาทำน้ำนะครับ คนขับรถเขาก็เลยเอาแบบนี้มาให้เนาะเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามาจากหนองปลือนะครับ ต่อไปต้องเอามาจากทิพรสหรือว่าจากชลบุรีแทนนะครับคือ พื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับโรงของกากน้ำปลาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้มีค่อนข้างที่จะเกลือเยอะนะครับ เพราะว่าผมต้องการมาทำน้ำกุ้งนะครับเนี่ยนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเจาะรูไว้แล้วนะครับเนี่ยนะครับเจาะรูเนาะเป็นแถวๆไปนะครับเจาะรูไว้แล้วนะครับ น้ำก็ เทใส่ไปแล้วด้วยนะครับมาอันตรงนี้เนาะ อันนี้ต้นนี้นะครับเนี่ยนะครับ เจาะรูเรียบร้อยนะครับก็เอาน้ำเทราดรองพื้นไปแล้วนะครับก็ราดอีกทีนะครับ เสร็จแล้วแบบนี้นะครับผมก็จะใช้ ทางเขานะครับมาปิดนะครับอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ใช้ทางของเขามาปิดนะครับ ผมจะใช้ทางของเขาเนี่ยมาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ จากที่ผมโกยนะครับตรงนี้จะมีรากปาล์มทั้งหมดเลยนะครับเป็นกองใบอยู่นี่เนาะนะครับ ผมก็ดันออกไปนะครับดันออกไปแล้วก็พอเจอรากแล้วผมก็เอาปุ๋ยมาไว้ตรงนี้นะครับส่วนต้นนี้ก็ ห่างประมาณสัก1.50 เมตรหรือ2 เมตรประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้ใบเขาเนี่ยกบ เขาไว้แบบเดิมนะครับ กบเขาไว้แบบเดิมรอให้ฝนตกแล้วให้มันละลายไปนะครับ กบแบบนี้นะครับ ก็ ต้นไม้เขาจะค่อยๆได้กินปุ๋ยไปเรื่อยๆไปนะครับ ให้ FC ดูเนี่ยนะครับทางปาล์มนี่มันเปื่อยผุพังนะครับมันเหมือน ไม่มีอะไรนี่นะครับ ถึงจะเป็นใบใหญ่ๆโตๆได้เป็นก้านใหญ่ๆได้ก็เหมือนไม่มีอะไรนะครับมันก็กรอบอย่างนี้นะครับก็ อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะทำทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ก็ว่างๆผมก็จะมาตักน้ำรดทีนะครับรดในบน สักกระแป๋ง2กระแป๋งนะครับเพื่อให้เขาซึมเพื่อล่อให้รากเข้ามากิน ปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ บริเวณแถวๆนี้นะครับผมก็จะหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยห่างประมาณ2 เมตร2 เมตรกว่านะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับใส่ปุ๋ยไปประมาณ ต้นละ3 กิโลนะครับเนี่ย แนวนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับต้นละ3 กิโลเนาะนะครับก็ เสร็จพิธีการที่ผมใส่ปุ๋ยกากน้ำปลานะครับ คือเพื่อทยอยให้เขาดูดซึมขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งแนวนี่นะครับหน้าผมน่าจะใช้กากน้ำปลาสักประมาณสัก2 คันรถประมาณนี้นะครับสัก4 ตันหรือ8 ตันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกุ้งกำกามของผมเลยในตรงนั้นเนาะจะมีไหมนะครับก็จะไปจบคลิปตรงนั้นนะครับ ให้ FC ดูนะครับทุกท่านเนาะ ครับ อันนี้คือลูกอ๊อดเนาะนะครับ เนี่ย ที่มือผมชี้นี่คือลูกอ๊อดนะครับนะครับ เนี่ยนะครับ คือลูกอ๊อดนะครับ เพราะว่า ลูกกบเขียดเขาเข้ามาไข่นะครับ แล้วก็มีกุ้งกำกามกับกุ้งฝอยเล็กๆปนกันนะครับ เนี่ยตามมือผมโนนี่เนาะนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่กุ้งกำกามทั้งหมดนะครับ บางตัวไม่ใช่กุ้งกำกามนะครับนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมชี้ดูเนาะ ปลายนิ้วมือผมตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่กุ้งกำกามนะครับ เป็นกุ้งเล็กๆเขาจะโตแค่นี้นะครับ เนี่ยเนาะ อันนี้คือลูกอ๊อดนะครับ เนี่ยโดดไปโดดมา เนี่ยนะครับ มันมีกุ้งกำกามครึ่งหนึ่งกับกุ้งขาวเล็กๆนะครับ เป็นกุ้ง กระเปาะหรือกุ้งอะไรสักอย่างนะครับคล้ายๆกุ้งฝอยเนาะแต่ไม่ใช่กุ้งฝอยนะครับนะครับ อ่ะเล็กๆนี่เนาะอย่างเงี้ยกุ้งกำกามนะครับเนี่ย FC ดูเนี่ยตรงนี้มือผมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับสี่ห้าตัวตรงนี้นี่คือกุ้งกำกามครับในบริเวณเนี้ยนะครับนี่คือกุ้งกำกามนะครับเนี่ย กุ้งกำกามนะครับ แต่ตรงเนี้ย อ่ะนะครับ ตรงที่มีท้องมีไข่เนี่ยไม่ใช่กุ้งกำกามนะครับนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยไม่ใช่กุ้งกำกามนะครับ ตรงนี้อันนี้คือลูกอ๊อดนะครับ ลูกกบเนาะลูกกบลูกเขียดนะครับ อ่ะก็จบคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ